เทศบาลตำบลเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ธรรมชาติของนกและเสียงฮ้องค่ะ
ขอผู้ลำปางลำปางนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สรุปสถานการณ์โควิดสิบเก้า
มื้อนี้ก่อนสิกลับก็มาเบิ่งนกเบิ่งหยังก่อน
ในประเทศไทยของเรานะครับ
ธรรมชาติเสียงนก นกหลายหลาย
ข้อมูลณวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือ ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินขนส่งโรคกระทรวงสาธารณสุข นะครับ เปิดประเด็นสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับหรือว่าไวรัสโคโรนา
ประเทศไทยเรา
สองพันสิบเก้า
อ่าพูดถึงว่าการพัฒนาชุมชนนี่เริ่มจากหมู่บ้านนี่
ในวันนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสามพัน รายครับ
มีเสียงตามสายเด้อค่ะเด้อ
และพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ยายปูอยากให้รู้ว่าการพัฒนา
สองพันสามร้อยหกสิบ ราย
อ่า ในประเทศไทยเรามีทุกภาคส่วน
และผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หกร้อยสี่สิบราย
บ่แม่นว่าประชาชนบ่มีความรู้ประชาชนได้ความรู้จากหน่วยงานราชการ
ยอดผู้ติดเชื้อรวมสะสมตลอดเดือนเมษายน
พอเกินพอแต่ว่าเราสิได้นำเอาไปใช้บ่
อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหนึ่งราย
บางคนก็บ่ได้นำเอาไปใช้บางคนก็นำเอาไปใช้ผู้ที่นำเอาไปใช้ก็
รวมยอด ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองแสนสองพันสองร้อยหกสิบสี่ราย
เกิดความร่ำรวยก็หลายค่ะ
เสียชีวิตเพิ่ม สิบเก้า ราย
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
เสียชีวิตสะสมอยู่ที่
ศีลห้าและมรรคแปด
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าราย
อย่าไปโทษไผ เริ่มที่ตัวเรา
หายป่วยเพิ่ม
เริ่มที่ตัวเราเด้อค่ะเด้อ
สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่
ข้อมุสา
ราย รวมหายรวมหายป่วยสะสมอยู่ที่
ต้องรำพึงคิดได้ให้ดี
หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย อยู่ระหว่างการรักษา
อยากให้เห็นธรรมชาติของนก
สะสม แปด พัน หกสิบเอ็ด ราย อันนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของเรานะครับ
ยามมื้อเช้าสิมีเสียงตามสาย
ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับ
เป็นธรรมชาติของทุกหมู่บ้านในประเทศไทยค่ะเป็นการพัฒนาคนเริ่มมาแต่โดนแล้ว
สำหรับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในจังหวัดขอนแก่นของเราครับก็พบวันที่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็พบผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
จริงแล้วถ้ามีคน
ราย
ถ้ามีคน อ่า
ติดเชื้อรายใหม่
ตอบว่าได้อิหยังแหน่จาก
สองราย กำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสามสิบห้าราย
รัฐบาลให้นี่
หายกลับบ้านแล้วอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบห้าราย
ได้หลายนะ ได้ทุกปีพัฒนาคนมาเรื่อยเรื่อยแต่ว่ามันบ่มีไผสนใจในการ
และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่สามรายนะครับอันนี้ก็
อ่าในการเห็นการพัฒนาเท่านั้นค่ะเพราะว่า
เป็นข้อมูล สถานการณ์โควิดสิบเก้า จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ
เกิดจากอิหยังเกิดจาก การรักษาศีล
และต่อไปวันที่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับก็จะเป็นรัฐบาลประจำวันที่ของเรานะครับ
ข้อมุสาสำคัญที่สุดคือข้อสี่ เด้อค่ะเด้อค่ะ
เพื่อ จะได้รับการ